โอเคครับ Hunter ใหม่ Identity V ได้เข้ามาแล้วเรียบร้อย ได้ข่าวว่าเขา สามารถตีแบบไม่มีใช้เลือดได้ด้วย ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง โอเคมาแล้ว ไหนดูสิ อ๋อ นี่มันกับบอทนี่นา ผมไม่ได้กดกำหนดเองอ่ะ ลืมกดผิด มาครับ ไหนดูซิ กด K ผมขอปิดบอทก่อนนะครับ ปิดบอท แล้วผมก็จะ tele ไปหาฮัน เอ้ย เซอร์ เดี๋ยวเปิดก่อนให้เขาเดินก่อนครับ แล้วก็ปิด ปิดเลย เรียบร้อย เหมือนจะต้องแบบ ผมไปดูมาเหมือนเขาจะแบบว่าตีในพื้นที่สีให้ครบ 3 สีดูจากขวาบน นี่ไงได้1แผลแล้ว แล้วก็สามารถตีต่อได้เลยแบบว่าไม่มีเช็ดเลือด อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ แล้วก็ skill ปลด skill ปลดกระโดด แล้วนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ร่างแยก โอเค เราลองกระโดด เห็นเขากระโดด เห็นในตัวอย่างเขากระโดดข้ามสะพานนะครับ จุ๊บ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  โอ้โห อย่างนี้เลย <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ มันกระโดดขึ้นนี่ได้ไหมอะ เดี๋ยวลองนะครับ ชึบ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  ชึบชึบ สวนสนุกเหมือนจะเป็นด่านที่ ไม่ได้เปรียบเลย กระโดดข้ามอันนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับอุ้ยได้ด้วย โอ้โห ไปเลย let's go พอเข้าใจแล้วครับ ผมไปลองเล่นจริงดีกว่า โอเคครับ ห้องมาแล้ว ทำไมเดี๋ยวนี้ hunter ห้องนานจัง <coughs> เขาน่าจะไปเล่น 8v2 กันนะครับตอนนี้ ขอให้ไม่เจอตี้ป่วนเถิดสาธุ แมปโรงงานหรอ ไม่รู้ว่าจะมีจุดกระโดดหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดว่าจะให้เหมาะสูตรผมคิดว่า ตาแดงไหมครับ เอ้ย ดวงตาดวงตา <laughs> คิดว่าได้ไหมครับ ดวงตา หรือว่าตัวทองดี ดวงตานี่แหละครับ มาแล้วแมปโรงงาน เมื่อกี้แบบว่าลืมร่างแยกไปเลยครับ แทบไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม่น่าเอาไปหมุนเล่นเลยครับ ไอ้ skill หมุนน่ะ มากลาง map คิดว่าน่าจะมีคนอยู่ ไม่มี หลอนไปเอง เครื่องตรงนู้นนะครับ เครื่องตรง นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆมาพับไม้ใส่หน้าอย่างนี้ได้ยังไง เออ ผมขอวางลูกตาก่อนแล้วกัน โหวางลูกตาแล้วเขาก็ฉีกอ่ะ เออเป็นไงล่ะ อุ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย เรียบร้อย อ้าวสีแดงไปกิน เดี๋ยวพอหมุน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  เออได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ดีกว่า รอดยากรอดยากรูปเขาน่าจะใกล้เสร็จแล้วครับ คิดว่าน่าจะทันอยู่ หมายถึงเขาว่ารูปทันอยู่ ผมอยากรู้เขากระโดดข้ามแทงน้ำได้ไหมอะ วิวโอเคกระโดดไม่ได้ <laughs> อืมใครจะมาช่วยนะ มีเมอร์นะฮะ อุ๊ยโอ้โหเมอร์ช่วยง่ายๆอย่างนี้เลย อ้า ไม่นะจิตรกร รอกันก่อน เฮ้ยชื่อผมกระโดดมาดัก อ่ะเดี๋ยวทำไมโดนสีดำล่ะเนี่ย เดี๋ยวทำไมโดนแต่สีดำอ่ะ พังไม้ก็ได้ ฮะทำไมไม่โดนสีขาวอ่ะ ค่อนข้างงงอยู่นะครับ อะไรเนี่ยเล่นยากมาก อืม โอ้โห แล้วคือเขาเป็นจิตรกรไม่มีเฟส สวยแล้ว มีคุณหมูมานะฮะ หมู หมู อุ้ย หลุดหมูเลยเหรอ จิตรกรสีดำ เพื่อนอย่าเพิ่งวาดรูปนะ เรียบร้อย เหลือ2เครื่องแล้ว ไวเกินเดี๋ยวผมไปไล่หมูต่อดีไหมเนี่ย เหมือนเขาหลุดหมูได้เลยอะครับเวลาโดนตีแล้วอะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะไล่ได้อยู่นะครับ พุ่งไปก่อนพุ่งไปก่อน พุ่งเพิ่มระยะ จะไปไหน สีแดงแล้วก็สีดำเออเรียบร้อยอู้โกงมากครับแก้หมูอย่างนี้เลย มากลางแมป กลางแบบมีคนกลางแบบมีคน มีเมอร์รอพับไม้อยู่นะฮะ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับมาโซนเครื่องเมอร์พอดี อุ้ย อ่ะ เรียบร้อย เครื่องนี้เครื่องท้ายป่ะครับ ได้นิดเดียวเองไม่เป็นไร อะไรเนี่ย เก็บแผลมือก็ไม่ได้ ใครจะมาล่ะครับ อ๋อมือนี่เอง จะไปไหน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกระโดดทำไมเนี่ย สีอะไรอะอ๋อเหลือสีขาว เรียบร้อยโอ้โหโอเคครับ <laughs> เดี๋ยวว่าจุดเครื่องซะแล้ว เครื่องไหนเครื่องหนูนี่เองครับกระโดดข้ามอะกระโดดข้ามกอง คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์ มาเครื่องนี้ใช่กับเป้าที่มีประเด็นใกล้เตรียมแล้วด้วย หึ โอ้แล้วเป็นฟาโรห์ครับชาติไหนผมจะจับได้เนี่ย อ๋อเขาอยู่นู่นครับ อืม สีอะไรอ่ะอ๋อสีดำ เนี่ยมันต้องแบบว่ามานั่งดูสีอะครับ เล่นแล้วแบบยากมาก สีดำอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดก่อน อุ้ย เออเอาไปแผนหนึงก่อนครับ เออจุดไหมครับจุดไม่ทันครับ เขารู้ไหมนะว่าเครื่องนั้นเตรียม ฟาโรห์เขาไม่ได้ mark ไว้ให้สินะ อุ้ยเขารู้ด้วยว่าเตรียมเขาจะจุดเลยไหมเนี่ย ว้าย สิไปไหน ทำไมมีแต่สีเดิมๆเนี่ย ตีไม่โดนเลยครับอะไรก็ไม่รู้ อ้าอย่าพึ่ง เออเธอเลยโอเคครับ ฮันเตอร์ที่เล่นแล้วหงุดหงิดที่สุดแต่ว่าก็สนุกอยู่นะครับ มาห้องวีเลยเรียบร้อย <laughs> โอ้โหเสียงคือแบบว่าโคตรล้อเลียนเซอร์อะ <laughs> ฮู้ฮู้ฮู้